แต่แปลว่าซื่อๆผิดไม่เฮา
อ๋อว่าเตียงซื้อที่ของเจ้าบ่อ๋อดีใจบ่มื้อใดเพิ่นสิซื้อมาให้น่ะ
คำคำพูดมา
ค่ำๆ เอาค่ำๆแล้วสิมาบ่โดยโดย
อันเท่าใด
อ่ายายหมู่เนาะ
แล้วมันก็แก่เด้อ
ให้ให้ครูเด้อ เออ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องการมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็มีโอกาสได้ผ่านมาทางบ้านหลวงกระพุงอีกแล้วพ่อน้อยเนาะก็ มื้อนี้บ่าวแสนก็ได้ซื้อเกิบแล้วก็รองเท้าเนาะมามอบให้กับอัน อ่าน้องใหม่พ่อน้อยเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกกับบ่าวแสนมื้อนั้นเพิ่นว่าจะได้เกิบว่าซั่นเนาะจะได้เกิบกับถุงเท้าเพิ่นว่ามื้อนี้เฮาก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นพ่อพี่น้อยเนาะ ก็ น้องคนนี้ก็ จากที่บ่าวแสนเคยสัมภาษณ์เด็กน้อยมาเนาะก็น้องคนนี้ก็เป็นตาฮักตาแพงพ่อพี่น้องกำลังเป็นตาฮักตาแพงเป็นกำลังเป็นตาตีเนาะ เพิ่นก็เลยมื้อนั้นเนาะบ่าวแสนก็ได้เว้าหยอกเพิ่นว่าอ่าสิมาอยู่นำบ่าวบ่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่เมื่อเพิ่นว่าเพิ่นว่าย้านบ่าวแสนปาดคอว่าซั่นเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้อเนาะขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะเพิ่นกันเลยเนาะเพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีมื้อนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าบรรยากาศยามอ่า เที่ยงมื้อนี้ค่ะที่เข้ามาฮอดเฮือนเพิ่นมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ โดยโดย โอ้ สบายดีล่ะสบายดี โอ้สบายดีสบายดี โอ้มามื้อนี้ อ่าได้พบกับพ่อเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยโดยใช้อันนี้มามามานั่งอยู่พี่ไอ้มานั่งอยู่พี่คือ ใช้อะไรมานั่งอยู่ไหมบ่าวอันนี้บ่าวซื้ออันเกิบกับอันว่าถุงเท้ามาให้จะบอกบ่าวว่านี่เด้นั่งมาพี่ไหมมานั่งพี่ไหม
แล้วมาจากกระเป๋าเราก็ไม่เห็นมาหาเด้อ
มามามา
เออ
โอ้นั่งงามๆเลยล่ะเด้อนั่งงามเด้อ เออนั่งงามล่ะนั่งงามไปสิดื้อพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งเจ้าอยู่ได้ตอนนี้น่ะ
ใช่
เออเพิ่น
เรา
ฮะเอาเกิบเลยว่าซื้อเกิบมาให้เจ้าเด้
เออ
โอ้ใส่เบิ่งอยู่อ่ะพอดีบ่
ใช่
เออใส่เบิ่งดู
อืม
อ๋อใส่ใส่ โอ้ยพอดีเป๊ะเลยพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> ตัดสายออกก่อนล่ะ ตัดสายเอายังต้องตัดนี่
อืม เอาเอาจับละทาย
มีว่าผ่านอ่ะ
ยังหรอก
ตัดเอาตัดเกิด
เอาตัดหรอก
ไม่ตัด ระวังเด้อระวังหนีบมือเจ้าเด้อไม่ว่าตัดใหม่บ่ ระวังเด้อว่าจะตัดให้ โอ้มักมักอยู่บ่สีนี่น่ะ มักอยู่ เออ โอ้ยหาดึงออกอยู่อ่ะดึงออกดู ดึงออกเอ้ยเป็นบ่
อืม อื
เออ ให้ขอบใจว่าวเลยไหมบัดนี้
ขอบใจเด้อ
โดย <laughs> คือว่าคอยแท้มื้อนี้บ่เหรอ
ขอบใจเด้อ
โดยกินข้าวแล้วบ่ได้มื้อนี้ฮะ
ขาวละ
ได้หยังกินได้หยังกิน
ข้าว
ได้กินกับซีนบ่
อืม
โอ้นี่อันนี้อันนี้ก็น้ำบักยูมีจักอันอันนี้มีจักคู่
หาแบบเป็น
เอาว่าก็ยังสอนอยู่เลยเมื่อวานนี่ นำเบิ่งดูมีจักอัน
แล้วก็ สาม
เออได้หลายแท้เนาะ
สี่หนึ่งร้อย นี่
เออนั่งดีๆล่ะนั่งดีๆนั่งงามๆได้ล่ะเด้อ
นี่ ฮะ ถ้า
เออ
ถ้าใส่กระติ้งเลย
ใช่ใช่บ่ใช่ใช่เบิ่งบ่
อืม
ตัวนี้ไผซื้อให้ชานี่
ถ้าสมมติแล้วเขา
ไผ
เขาอ่ะ
โอ้เขาเจ้าเอาให้บ่นี่น่ะ
อืม
โอ้ใช่เจ้าก็ซักน้ำเด้อล่ะเด้อ
เอาเตียง
เอามาเตียงห้องซื้อให้บ่นี่น่ะ
อืม
โอ
เตียง้
<laughs> พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ได้ถุงเท้าเนาะเลยซื้อมาให้เพิ่นมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสื้อเด้ไผซื้อให้เจ้านี่
เขา
ฮะ
เขา อะไร
บ่เตียงคือกันบ่
เออ
อ๋อ บ่เตียงซื้อให้คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่
มันมันแบบเล็ก
ขนมนี้แล้วเจ้าเอาไปยายให้ซุหมู่เจ้ากินได้บ่ได้เด้อเดี๋ยวว่าสิอันสัมภาษณ์เจ้าแล้วเดี๋ยวว่าสิให้เจ้านี่แก้ขนมนี่ให้ไปให้หมู่เจ้าเด้อ
ดู ดู
เออแบ่งกันกินได้ได้เด้อ
ไม่ อืม
อืมโอ้ใส่คือใส่ถึกทางอยู่บ่ล่ะถึกทางอยู่บ่อ๋อถึกอยู่ถึกอยู่
เช้า
อืมใส่เกิบงามใส่ชุดงามมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> จะว่าอยากได้เกิบว่าว่าก็ซื้อมาให้ได้บัดนี้เมื่อวานนี้ว่าบ่ฮู้เนาะ ว่าบ่ฮู้ว่าเจ้าอยากได้เกิบเอาว่า
ฮะเขาว่าชื่อยา
ยา
เออ
โอ้บ่าวลืมเลยเด้ฮะ โอ้เจ้ายังเป็นหวัดอยู่บ่ซะ
เออ
<laughs> โอ้ลืมอีกแล้วบ่าวก็ได้ อ๋อเจ้าอันพอเจ้าบ่ได้ไปซื้อมาให้บ่ซะ
เออ
เออพอบ่าวเอาเงินให้เจ้าเจ้าเอาไปซื้อหยังซะตอนนั้นน่ะ หึ บ่าวเอาเงินให้เจ้าเจ้าไปซื้อหยัง
ไม่เสีย
มันเฮีย
อืม
อ้าวตั้งว่าแต่เฮีย <laughs> โอ้ยตาย โอ้ยน้องพ่อพี่น้องว่าจะเอาเงินให้ว่าเฮียซ้ำเนาะ โอ้ยเอาบ่ได้อยู่นำกระแตบเจ้าบ่ซะ <laughs> โอ้พ่อแม่พี่น้องเอาล่ะเอาซะมันเอาวันนี้เอาเอาไว้ไปซื้อยาเด้อจ้ะบัดนี้เด้อ
จับใจเด้อ
โดยรักษาดีไว้เด้อ รักษาไว้เหลือจะให้มันเฮียได้บัดนี้เด้อเอาให้พ่อเจ้ากินเบี้ยไว้ใช่ไหม <laughs> เอาเดี๋ยวว่าให้พ่อกินเบี้ยได้บ่ใช่ไหมไอ้มาเอาไอ้จะบอกมันเฮีย <laughs> โอ้ซื้อยังไงพ่อเจ้าน่ะ
ชื่อจอยเออ
อ๋อซื้อจ้อย โอ้โดยโดยไอ้คือบอกว่านั่งน้ำลูกก่อนไอ้มานั่งมานั่งน้ำลูกก่อนเป็นยัง เออ <laughs> โอ้ไอ้เพิ่นก็บ่อยากเข้ามาในกล้องบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> อืมโดยนี่ได้เจ้าใช้ใจอันที่ได้อ่านได้ด่าเด้อ
อืม เออตัวนี้เออตัวยังห้ามไปสู่สตริงกับเจ้านะ
ใส่แบบของบ่าวนี่
ซึ่งอ่านเออตัวยังไงค่ะก็ไปยังพูดสื่อยังไง
เอาชื่อใหญ่เจ้าก็ใส่บ่ได้แล้วเนาะแล้วตีนเจ้ายังน้อยนึง
อืม
<laughs> เจ้าถุงยางใช้ถุงยางไว้เด้อให้ซื้อมาให้นั่นน่ะ เอ่อบ่าวจิตบ่
อืม
อืม พอเจ้าไปหากินว่านี่ไรอย่างแน่
ห้ามพูด
บ่ฮู้ซ้ำ
อืม
เอ้าเจ้าบ่ได้เบิ่งน้ำพอบ่ซะ
อืมพอหายังกินนะ พอหายังกิน
ได้อย่างแน่ว่านี่สิ
ห้ากับห้าละไม่
หาละไม้
อืม
เออได้บ่
ได้
ได้อยู่เนาะ
อันนั้นมัน
อืมใส่ที่ละอันได้ได้เด้อ
อืม
จะเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็เจ้าเจ้าก็นี่เอานี่ไปซักแม่นเด้อบ่ได้เด้อ
อืม
สะอาดอยู่แล้วว่าเจ้ากะ
อืม ไอ้ยังเกิดอะไร
<laughs> ว่าเตียงว่าว่านี่เพิ่นเอาหยังให้เจ้า
ห้ามพูด
เอ้า ฮะ
ไอ้ยังเหรอ
บ่ฮู้ว่าซะ ให้มันแนมกล้องพี่น่ะแนมกล้องพี่ แนมกล้องพี่
เอามันตัดไป
แล้วสิไปยังน่ะ
อืมจากขนม
ใช่ อ๋อแล้วเจ้าไปยายให้หมู่ได้บ่ได้เด้อ
อืม โดย
อืม
เรียกว่าอืม
<laughs> แก้เป็นบ่
แกเป็น
ระวังมันบาดมือเด้อ
อืม
เอ่อให้เขามาหาเจ้าแน่มื้อนี้น่ะ
แต่คือ
บ่ฮู้ซ้ำ
อืม
เอ้าคือบ่จื้อเพิ่นแน่
บับเตียง
บ่เตียง
เลย
เชื่อแต่บ่เตียงผู้เดียวนี่
อืม
โอ้
บับเตียงแล้วชื่อผิดไม่เฮา
อ๋อบ่เตียงชื่อที่ของเจ้าบ่
อืม
อ๋อดีใจบ่
อืม
มื้อใดเพิ่นสิซื้อมาให้น่ะ
ว่าง
เมื่อวานนี้เพิ่นเอาหยังมาให้เจ้าน่ะ
อืม คำคำคำพูดมา
ค่ำๆ เอาค่ำๆแล้วสิมาบ่
อืม
อืม โดยโดย
คำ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 ในคำคำตอนแรกนะ
อ๋อตอนแรกพุ่นแล้วสิมา
เออ
<laughs> เอาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังอันแก้ขนมสิเอาไปแจกให้หมู่เพิ่นเนาะ อืมเจ้าอมหยังน่ะอมข้าวบ่
อืม
เฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดเวียกบ้านแล้วล่ะบ่มื้อนี้
ได้ได้
ล้างถ้วยล้างบวงแล้วแหละ
อืม
เรียบร้อย
อ้าวเน
<laughs> ป้าลงมาแจกอยู่รุมหมู่ปะเอาไปป้าลงมาแจกหมู่อยู่รุมหมู่ปะ
อืม
ไป
ไป ทำมัน
ลงมาแจกหมู่ปะอ่ะถือไปไว้กล้องก็จะมาคู่กันป้าว่าจะถือให้มา
อืม
มาป้าว่าจะถือให้เจ้าลงมาแจกเด้อ
อืม
โดย ไปลงลงก่อนลงก่อนเจ้าน่ะ
ถ้าใส่เกิดตัวนี้
ใส่เกิดตัวใหม่แล้วเป็นยังล่ะนี่ไผซื้อมาให้จ้ะ
ฮะ ฮะ
ไผซื้อเกิดตัวนี้มาให้นี่
ห้ามพูด อาใส่เกิดตัวนี้
<laughs> เกือบลายแท้เนาะ
อืม
โอ้ ใส่เกือบใหม่ก็พอดีเลยเนาะล่ะเนาะ <laughs> คอยลงเด้อ อืมหามเลยเอ้าเฮียแต่หนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ใช่ใช่
นี่
ไปเอาไปแจกให้หมู่ไปพูดน่ะหมู่เจ้าหลายคนจ้ำน่ะ
อืม
อืมเพิ่นก็มักแบ่งปันกับหมู่เพื่อนพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ บอกขี้ที่เป็นคนบอกขี้ที่เพิ่นก็ได้ ได้กระต้มขนมมานี่บ่ได้เอาไว้กินผู้เดียวได้พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ เอามาแจกให้หมู่นำแน่เพิ่นก็ บ่พากันเฮ็ดหยังนี่ ของไรทุลิน บ่โทษไรทุลินอ๋อจะเอาไปปลูกบ่นี่น่ะไว้ได้นี่ เอาพากันสบายดีอยู่ห่ะ
สบายดี
โดยโดย <laughs> เอาเพิ่นจ้างบ่หรือว่าได้นี่
จ้า
จ้างบ่เอาล่ะเอาเอานมใหญ่หมู่ด้วยห่ะ เอานมใหญ่หมู่หนึงไว้อันเออ เอาเอา
แต่มานี่
ใจ
คนละพัน
อ๋อเพิ่นจ้างอันนี้ว่าเพิ่นจ้าง
สองพันนะ
สบายดีเด้อสบายดี
เออสบายดี
โดย <laughs> โอ้จะเอาไปปลูกบ่นี่น่ะโอ้ โดยโดย
อันเท่าใด
อ่ายายหมู่เนาะ
เดี๋ยวมันก็แก่เด้อ
ให้ให้ครูเด้อ
ได้
เออโดย
อันนี้พึ่ง อะไรพึ่ง
เพิ่นก็มักแบ่งปันกับหมู่พี่น้องเอ้ยให้ขนมมาบ่สิย่อยกินผู้เดียวได้เพิ่นก็ได้ <laughs> ให้ครูบ่ได้บ่
ให้ไปทำเองฮะเอ้ยไปทำเอง
<laughs>
ไอ้ส้ม
ให้ล่ะ เออเออ
บ่พูดไม่จ้ะ
ให้พูดได้แล้วพูดได้แล้วจ้ะ
บ่พูดไม่ใช่ลูก บ่พูดไม่ได้บ่
อันนี้พึ่ง
ให้ได้บ่ได้บ่สุกคนน่ะบ่ อืมเอาเว้ย <laughs>
มัก
ให้ได้บ่
ได้ลูกอะไรอ่ะ
น้อย
เรียนไหมจ้ะ
พอเลย
อันนี้น้อย
เรียนแล้วไหมลูก
เพิ่นให้พูดสองอันเลยพ่อพี่น้องเนาะ ให้ได้บ่ผู้นั้นน่ะ
เอาลูกเอา
ได้บ่เลยบ่ <laughs> ครบบ่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเมียครบเลยลูกนี่
เอออาเมียนเนาะอาเมียน
อืม
อืมเจ้าบอกว่าอันแก้ในสุรินทร์ซอยหมู่บ่ หึแก้เป็นบ่
จะเป็น
แก้เป็น
กินนี่
อ่าโอ้เพิ่นสิตำเพิ่นสิเลี้ยงอันกระปุ้นพ่อพี่น้องเนาะ
โอ้ ถ้วยละสอง
ถ้วยละสองกันครับโอ้ถ้วยละพัน
อยู่ในบ้านก็ กันถ้วยละ สอง
อ๋อไอ้ว่าแก้เต็มนี่ถ้วยสองพันบ่
ถ้วยละพันกันหม้อสอง
ถ้วยละ อ๋อคันหม้อสองพัน
เออ
แกะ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 ตำกระปุ้นสุกิน
อ๋อหอยดอกเนาะ
ถ้วย
เอาถ้วยหานะสูพวกเราขึ้นไปกินอีกกับ
เอ่ออันนี้อะสิเอาไปปลูกที่ไสนี่น่ะ
เดี๋ยวเอามาครบ อยู่สวนเลย
อยู่สวนพุ อืม
ก็บอกแกออกมาดีๆ
โดยโดยเนาะพ่อพี่น้อง
ไปไปไปเฮาเหรอถ่ายรูปเรียกเขา
เบิ่ง
ก็บ้าไม่ลูกเราถ่ายรูปออกโทรทัศน์
ใช่แก้ได้ที่ดินบ่ล่ะ
ถ้าแกะบ่เป็น
ฮะแก้เป็นบ่ ใช่
ครบแล้วลูก
<laughs> เคยแก้บ่นี่เนาะ
บ่เป็น
ตาครบแล้วกลับ
นี้ก็แกะแบบ บีบ
อืมก็จะเอาไปปลูกพ่อพี่น้องเนาะ
ใจไปไหนเหมือน
โอ้เพื่อที่ปลูกมันจะหนาพูด
เดือนหน้านี่เพิ่นแก้แก้เมียนบ่
แกเนี่ยขึ้นไปไทย สวนอ้อยนี่
อ๋อถ้าชวนอ้อยแล้วเพิ่นสิเอาลงไปหยอดใส่บัดนี้
แม่น ใช้อ้อยเขาอยู่ร่องเป็นคู่ข้างหน้าเขาเป็นยุบได้
อ๋อ โดยโดย อืมเนาะพ่อพี่น้อง
ดีแล้วจะทานแห้งแล้วมันจะเตะ
<laughs>
เอ้า
โอ้ซอยกันซอยกันเนาะ <laughs> หลายคนจะน้อยก็แล้วหรอก
เออ
<laughs>
แกแกลูก ว่านี่แม่ยังแกคุณย่ามือหนึ่งยิงแล้ว
เออ
เบิดแล้ว
เนาะพี่น้อง
บัวละพา
ที่น้อยหลายแล้วอยู่นี่กันเนาะ มาแต่ใช้พากันมาทางไหนนี่เนี่ยไกลบ่เฮือนชานน่ะ
มาแต่ในบ้านพุ่นเลยออกมาเรียนอยู่
ลูกหลานตัวเอง
อ๋อมาดิอยู่พี่
เลย
เออเจ้าเข้าโรงเรียนนะบ่อาจารย์
ไป
เจ้าน่ะเข้าโรงเรียนนะเข้าโรงเรียนปอใด
เข้าแล้ว ปสี่
ปสี่ อืม มื้อนี้บ่ได้เข้าเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะพัก <laughs> เออ
แกะตัวเองนะแม่ เจ็บมือเด้
เพิ่นก็ว่าบ่เก่งปานใดเนาะมื้อนี้เนาะบางมื้อคือเว้าเก่งแท้ล่ะ <laughs> แต่ว่าบางมื้อคือเว้าเก่งแท้เจ้าน่ะ
จับลมแบบ เป็นวัด
<laughs> เมื่อยแล้วบ่ได้กันเนาะ
หืม
หลายคนมาเลยเนาะเมื่อยเนาะ
ยังอะไรคนมา
เมื่อยบ่ <laughs> เออหลายคนมา
จังอมเข่า
ถามเพิ่นหลายก็เมื่อยพอพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะ
อมเข่า
อืม
เป็นเหี้ยน
เป็นหยังคือมักอมข้าวเนาะอ้ายเพิ่น
จังหวะแต่น้อยบุ
แต่น้อยพุ่นแต่น้อยเพิ่นเลี้ยงเพิ่นแบบได้เอาเลี้ยงแบบเอานมบ่ได้ไว้ได้นี่อะ
ลุมในกระซอยเฮาและลุมกล่องเฮานี่
นมกล่องเขานี่ให้เพิ่นกินน่ะ
แม่น
โอ้
โดย
ลุงแดงเพิ่นก็บ่กินลุงหวาน
หมูแรง โดย
ขอบใจนะบ่าวบ่ซื้อเกิบให้ลูก
อยากตายเลย
อ้าวคือเบิ่งกล้องขอบใจน้องมือแม่
เอ
<laughs>
ไปไว้ไว้ไปซื้อให้ได้ลูก
อ มันยังไม่แม่
อ๋อเนาะ
ขอบใจเด้อสิลูกเห็นไหม
ฉันใจเด้อ
ยอมือยอมือยกเพิ่น
เออ <laughs>
เนี่ยมึงกล้องพ่อ
แล้วไงหลังกันแหละ แล้วไงหลังกันแหละเว้ยจะเขาอีก
โอ้ยเนี่ย
แล้วไงหลังไงตกเตียงไง
จะไปกินขนมนี่แหละบัดนี้
<laughs> อืมเนาะ
แล้วขมุนก็ตั้งตึง
วุ่นเลยบัดนี้
คุณได้จากนั่งเอ้า
ล้มล้มมันนี่ก็ได้
เขาหนังเนี่ย
ช่องมือเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวพายุเข้าไปว่า
แม่แม่พายุเข่ามานี่
เหยียบนี่
มื้อนี้ไว้ไปอันหากินบ่ไอ้มัน
บ่ได้ไปว่าจังน้อยสิไปแล้วนี่
บ่ได้ คิด
เอาใส่นี่ให้กูใน
ว่านี่ไปตอนแรกจนมืดว่านี่
อืม
เอาได้อันนี้ปะ
มา
อ๋อ
ใส่ใน
ไปตัด
มามืดได้เมื่อวานนี่
มืดไปตัดไม้ของเขาอยู่กระเบา
โอ้
เลยมามืดว่ายักไฟมาเลยยักยังเลย
<laughs> หากบ่ได้เพิ่นจังมื้อแต่เก่ากะไป
บ่ได้อยู่มีแต่ไป
เอ่อหากิน
หากิน แกหมูแดงเลยเถอะ
เมียบ่แรงไปไปขายบ่
มากินนี่นะมาขายหอมขายน้อง
มาหาแนวใส่
อ๋อ
เองแค่นี้เลย
อ๋อ
หาหมอกไม้
โดยโดยนั่นล่ะ
เออแม่ก็ชามเลยค่ะ
เพิ่น <laughs> เพิ่นบ่ได้เว้าดอก <laughs> อืม
ไม่เล่าแล้ว
หาหน่อไม้เนี่ยไข่มดแรงแต่แต่ละมื้อติอันเตาถ่านนี่ได้ออ้ายบ่เฮ็ดเป็นคนเฮ็ด
ไป เนี่ยน้องเนี่ยเป็นคนเห็ด
อ๋อโอ้ผู้นี้เป็นน้องบ่นี่
น้อง
โอ้
คนเห็ดก็พอ
โดยโดย
บ่เห็ดบ่มีแนวตัดของเขา
อืม
มีตัดไม่แก่ ให้เพิ่นเฮ็ด
โดยเนาะอันจังใดก็อ่าเดี๋ยวบ่แสนสิขออนุญาตถามจักหน่อยหนึงเนาะ
โอ้
โดยกลายเป็นจะได้อันอ้ายกับกับอ่ากับลูกกับเมียแต่ก่อนน่ะนะ
หึ
เรื่องราวเป็นจังไดเนาะ
โอ้ยปะกันนี่แหละอยู่บ่อยากอยู่เลยก็ปะกันไปต่างคนต่างไปเนาะ
อ๋อ แบบบ่ถือกันเนาะว่าได้
ก็ถือกันเลยเขาคืออยากไปเขาก็ไปแล้วก็ให้เขา
พายไปก่อนบ่หรือว่าจั่งใดอันนี้น่ะ
เขาเลยไปก่อนเนาะ
โอ
เขาบ่อยากอยู่แล้วเขา
้ ลูกนี่เพิ่นก็บ่เอาลูกนี่ก็
ก็บ่ฮู้คือกันบ่จักสิว่าจัง
คือคือคือทางลูกนี่เพิ่นได้ตัดสินใจเองว่าอยากมาอยู่กับพ่อเองแม่นบ่ หรือว่า
เอามาเลี้ยงแล้วขึ้นฮอดเราเอามา
อ๋อ
ขึ้นฮอดก็เอามาเลี้ยงนั่นแหละ
โอ้นึกว่าทาง นึกว่าทางเพิ่นบ่บ่เฮาเอาเลี้ยงน่ะเพิ่นอันนี้อ้ายมาหามาเลี้ยง หากส่วนส่วนส่วนหลายก็
ก็
ก็บ่ค่อยมีได้แบบว่าอันทางผัวอันเอาลูกมาเลี้ยงอะนะ
อันอันนี้ได้สูลูกใครก็
หึ แล้วเขาบ่อยากได้ติ
อืม
อันนี้คือฮอดแล้วอยากได้เลี้ยงเบิ่ง
อ๋อ
บ่เคยมีลูกจักเทื่อเนาะเลี้ยงลองเบิ่งมันเป็นจั่งใด้
โอ
ก็ลำบากเนาะยาก
คือได้ยินน้องเพิ่นเว้าว่าคือว่าแบบอยากปาดคอไปหยังคักแน่คือคือว่าเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซั้นน่ะ
โอ้ ยมันเว้าไปเด็กน้อยเนาะ
โอ้ นั่นบ่จ้ะ
แต่แต่เทื่อเขามา
<laughs> ว่านี่มันก็ใส่ไงได้ว่าแม่เขาจะปาดคอฉันเอ้า
ย้านปาดคอ ย้านปาดคอ
<laughs> โอ้
เจ้าสิปาดคอเขาบ่จักเพิ่นเว้ากับไผก็
<laughs>
บ่เสี่ยงบ่ว่าบ่เสี่ยงบ่
โอ้ว่าเนาะ
เด็กน้อย
แบบว่านึกว่าเพิ่นเห็นเหตุการณ์ตอนที่ว่าพิดให้กันน่ะนะ
บ่
บ่ได้เห็นเนาะ
บ่ได้คิดกันกับเมียเทื่อดอก
อ๋อแบบคือเพิ่นไปเพิ่นพายไปเองเลย
ไปก็ไป
อื ม
อืมอยากอยู่เนาะเราลำบากอยู่ไปเพิ่นไปอยู่ไป้
โอ แบบตอนอยู่บ้านเนี่ยว่าเพิ่นเพิ่นไปอยู่เรือนหลังนี้บ่ตอนเพิ่นนี่
บ่ได้ เรือนหลังนี้เลยครับปลูกอยู่พู้น
ผู้อยู่ผู้
แม่น
อ๋อหม้องป่ากล้วยนั่นบ่
บ่พู้นพากไปพู้น
เอาพาคนไปอีก
พากเรือนหลังนึงนี่ไป
เอ่อและลินรอนดอนหญ้านำนี่แบบเป็นของอ้ายเองบ่ได้เลยบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มีไดมีแต่ของพ่อของแม่ของเอื้อยน้องเบิด
ของพ่อของแม่ของเอื้อยน้องอาศัยอยู่
อันนี้ก็อยู่นำเพิ่นนี่
อ๋อเพิ่นให้เพิ่นให้อยู่
ดินดินพ่อดินแม่แหละ
อืม
อยู่นำเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้แบ่งให้เพิ่น
ยังบ่ได้ให้ก็คืออยู่อาศัยอยู่ได้นะบ่ได้ก็เนาะ
อยู่ได้
อืมโดยโดย
ยังบ่ทันให้
อืมตอนนี้อะเพิ่นไปทางใดแล้วอันทางอัน
อยู่พู้นแหละ
เพิ่นไปอยู่ คือว่าได้ยินน้องเว้าว่าอยู่เมืองไทยพู้นบ่
แม่นล่ะ
เออ
อยู่เมืองไทยหลายปี
เพิ่นก็บ่ได้แบบอ่าอันโทรมาหลิ้นมาหยังนำบ่
บ่
บ่ได้โทรมาหลิ้นนำ
บ่มีโทรศัพท์เด้
อ๋อก็คือบ่ได้มีหยังเลย
บ่ บ่ใช้โทรศัพท์ก็เลยบ่บ่ได้รู้ข่าวเลย
อ๋อเนาะเพิ่นบ่คิดฮอดลูกบ่เนาะ
ว่าตัวนี้ก็บ่จักกันเด้อ
เออเฮ้ยเนาะพ่อพี่น้อง
ตอบบ่ได้ เขาก็คิดแต่ว่าตัวนี้ก็บ่จัก
เนาะ
เขาบ่รู้นำเขากัน
โดยโดย ก็มื้อนี้ก็ยังสิไปหาอยู่หากินอยู่มื้อนี้ก็ติ
ไปจังน้อยพุ่นแหล้ว
เอ่อไปหาหยังมื้อนี้
ยังบ่ฮู้เฮ็ดหยังเอาเบิดของป่า
อ๋อยังบ่ถึงเวลาไปเนาะบ่ได้ก็เนาะ
จังน้อยพุ่นแหละ
<laughs> เออบ่ได้ไปของกระปอมกระปอมก็มีบ่อ้าย
หลายแล้วกระปอมว่ะ
อืม
เขาบ่เคยเว้าดอก
โอ
หาดอ้กเจียวหาหยังไปนี่แหละ
<laughs>
พอเลยมาต้มกิน
แม่นๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็หลายผู้หลายคนก็สิอาจสิฮู้ได้แหละเนาะเรื่องราวของอ้ายก็เนาะหลายผู้หลายคนก็อาจสิฮู้ได้แหละเพราะว่าอ่าหลายช่องหลายที่เข้ามาสัมภาษณ์ถามกับอ้ายก็เนาะเฮาก็สิบ่ได้ถามหยังหลายแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือมื้อนี้ว่าแสนก็เข้ามาอั่น อ่าซื้อเนาะซื้อเกิบนี่แหละมาให้น้องเพราะว่าเพิ่นว่าว่านี่ว่าอยากได้เกิบกับถุงเท้าว่าซั่น
นี่แต่เกิบเลย
มีแต่เกิดกองมีหนึ่งได้เกิด
<laughs> อยากได้แต่
จักสิใส่ไว้ใส่จะได้คู่
เออเพิ่นบอกว่าแสนว่าเฮ็ดเฮือนหลังงามๆให้เฮาได้เด้อเพิ่นน่ะเพิ่นบอกว่านี่เนาะอยากได้เฮือนว่าซั่น
เฮ็ดให้เพิ่นงามว่ะ
เออเออ <laughs> อยากได้เฮือนงามๆเพิ่นว่า
ก็คือเฮ็ดงาม
แต่บ่ได้เที่ยวขึ้นตอนหัวคันได
โอ้ยว่าน้อยๆก็จะฮู้จักอยากได้เฮือนงามเนาะ <laughs>
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงหัวคันได
ขนาดบ่ได้สอนเว้าก็สอนเว้าให้เก่งกว่านี้
เนี่ยบ่ได้สอนบ่เนี่ยเว้าเป็นเองเลย
เสื้อพ่อบ่อยู่เอาหัวคันไดลงเลยก็บ่ได้ขึ้น
<laughs> เออ
แค่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงว่ะ
บ่สอนเว้าให้
<laughs> เอาขึ้นก็ได้บ่เพิ่นเอาขึ้นเองพุ่นบ่
บ่แล้วอ่านแล้วก็ขึ้นให้
อืม ป้าสิเต็มง่ายอยู่บ่นี่เนาะ
ยังไม่หลาย
<laughs> แกน้ำกินน้ำบ่ <laughs> เออแกน้ำกินน้ำ <laughs> เออเนาะโอเคชนะเนาะจังใดก็สิได้ขอตัวไปก่อนแล้วบัดนี้แล้วเพราะว่าบ่แสนก็ยังบ่ได้กลับหรอกเพราะว่ายังก็สิได้ไปเวียกต่อนะยังมีอีกเวียกไปทางหน้าอยู่จังใดก็
อ้าวขอบใจหลาย บายแม่ลูกมามาไว้
<laughs> สู้ๆต่อไปเด้อเอาล่ะสบายดีอยู่ฮะ
บ๊ายบาย
เออสบายดีบ่ทุกคู่ทุกคนเด้อ
บ๊ายบาย
อ่าสบายดีว่ากลับกลับไปกันเด้อบัดนี้เด้อโดยอ่าสู้ๆเด้อ
พระเจ้าอวยพรเด้อ
<laughs> อ่าบ๊ายบายเนาะ ก็โอเคเนาะพอพี่น้องว่าเซ็นก็ได้อันซื้อเกิบเนาะซื้อเกิบให้กับน้องเพิ่นเป็นที่ห้อยแรกพี่น้องกับถุงเท้าเนาะก็เพิ่นก็ดีมุกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นว่าอยากได้โทรศัพท์เพิ่นว่าเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังก็ยังน้อยๆอยู่ก็ยังอยากได้โทรศัพท์เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าจังไดเนาะว่าเซ็นก็ได้ ก็ทางที่ดีก็บ่สนับสนุนเนาะเรื่องอันโทรศัพท์นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะเพราะว่ายันแพ้สายตาเพิ่นถ้าว่ามาเบิ่งกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็จะให้เพิ่นไปไปร่ำไปเรียนก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ว่าซั่นก็เข้ามาอ่าก็ซื้อถุงเท้ากับเกิบอะไรมาให้เพิ่นเนาะก็เฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางไปต่อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็ท้ายนี้บ่แสนก็จะได้ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะมีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความปรารถนาเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุขอให้ทำหน้าที่การงานอันใดก็ให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาแสนก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดี